กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ เข้ามาชมช่อง น้อง อาเนยนะพี่น้อง ตอนนี้พ่อ น้อง อาเนยก็ลงมาวัดเนาะพี่น้อง จะมาเบิ่งเพดานเนาะ ว่าช่างเพิ่นไปเฮ็ดไปฮอดขั้นใดเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาเลยพี่น้องเอ้ย ตามมาเบิ่งเลยพี่น้อง พ่อ น้อง อาเนยพามาเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นใด มื้อใดสิแล้วเนาะพี่น้อง ความคืบหน้าของเพิ่นไปฮอดไสเนาะ ผู้พี่น้องเอ้ย พู้นนะ เพิ่นก็เฮ็ดได้ละ ใกล้สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พู้นนะพี่น้อง ขั้นตอนอยู่ทางในพี่น้องเอ้ย โอ้ เหลือหน่อยเดียวเนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดบ่เกิน 2 มื้อพี่น้องเอ้ย พู้นนะ มาเบิ่งเลยพี่น้อง ขั้นตอนเข้ามาเบิ่งข้างในอีกนะพี่น้องเนาะ พู้นนะ ทางนี้ก็ยิงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง พู้นนะ โอ้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลย พู้นนะ เหลือแต่ขัดเนาะ เหลือแต่ขัดรอยให้มันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างในเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางในเนาะ มันสิมืดๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง พู้นนะ เพิ่นเฮ็ดมาฮอบ โอ้ โอ้ พู้นนะ โอ้ ฮอบด้านเนาะพี่น้องเนาะ พู้นนะ โอ้ เหลือหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย เหลือประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่แผ่นก็จอดกันพี่น้องเอ้ย เหลือประมาณสี่แผ่นเนาะพี่น้องเนาะ พู้นนะ มาเบิ่งทางนอกเนาะ เพิ่นยังบ่ได้เฮ้อพี่น้อง พู้นนะ ตัวนี้ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย พู้น พู้นนะ อันนี้เพิ่นก็ตัดเรียบร้อย โอ้ เป็นแผ่นนะพี่น้องเนาะ หลังคาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ แล้วเรียบร้อย มันเป็นหลังคา เหลือทางในเพดาน อาจจะบ่เกิน 2 มื้อพี่น้องเอ้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หลังคาเพิ่นเฮ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แล้วเรียบร้อยหลังคา ພຸ້ນນະ. ມີຕົ້ນຫຸ່ງພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ. เขตบริเวณวัดเพิ่นปลูกต้นไม้อิหยังเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเลย จะรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สารพัดอย่างเนาะพี่น้อง แต่พอพาเบิ่งคันไดเหล็กด้านนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นแท็ง ทางเทิงเป็นแท็งน้ำพี่น้อง อันนี้เป็นห้อง ทางเทิงจะเป็นแท็งเนาะ พุ้นนะ โอ้ สูงๆ เนาะ มันเป็นสองชั้น สามชั้นพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ นี่คันไดเพิ่นยังบ่ได้ฉาบเนาะ พาขึ้นมาเบิ่งเนาะพี่น้อง เป็นคันไดเหล็ก โอ้ พุ้นนะ ไปเฮ็ดต่อขึ้นมาเนาะ นี่เป็นแท่งคันได อันนี้อาจจะเป็นคันไดเหล็กเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดกันมาเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ พาขึ้นมาเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด ทางข้างก็ยังบ่ได้ใส่ ยายแต่เหล็กพี่น้อง อันนี้ชั้น 2 เนาะ โอ้ พี่น้อง ฮาวเหล็กทางในยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ อันนี้ทางเทิงเนาะ โอ้ ฮอบด้านเนาะ พุ้นนะพี่น้อง พอดีสามชั้นพอดี พุ้นนะ มาถ่ายลงมุมกว้างทางลุ่ม พุ้นนะพี่น้อง พาขึ้นเบิ่งอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่เป็นชั้น 2 ขึ้นมาเบิ่ง มาเบิ่งเลยพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ ขึ้นมาเบิ่งเลย อันนี้เป็นแท็งน้ำทางเทิงเนาะ โอ้ ไอ้หลังคาเหล็กตัวเพิ่นเชื่อมเรียบร้อย ที่ป้าเพิ่นบริจาคมานี่แหละ เฮ็ดหลังคาตัวสูงนี่ แท็งน้ำมาสูงๆ มีสองอันเนาะ แท่งใหญ่ๆ อันนี้มุมสูงสิให้เบิ่งเนาะพี่น้อง พุ้นหลังคากุฏิพุ้น อยู่ชั้นล่างเนาะ ความสูง นี่เป็นชั้นที่ 3 เนาะ วางแท่ง หลังคากุฏิของภันเตตัวนั้นเนาะ ที่ว่าเพิ่นติดเพดานตัวนั้น พี่น้องเอ้ย โอ้ มุมกว้างของวัดเนาะ อันนั้นเป็นหัวแจกเนาะ สูงขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนั้นเป็นทางห้องน้ำด้าน มีต้นหมากหุ่งเนาะ ใส่เบิ่งหลังคาตัวเทิงพุ้นนะ จ้างช่าง 9,000 ปลายพุ้นแหละนี่ บ่ฮู้คือกันเนาะ ราคาแม่นเนาะ ตัวนี้พี่น้อง แท็งก์น้ำมีสองหน่วยอยู่เทิง พี่น้องเอ้ย ประมาณ 2,000 ลิตร บรรจุแต่ละลูกพี่น้องเอ้ย อันหลังคาทางล่างเป็นมุมกว้างนะ ตอนนี้ยังบ่แล้วนะพี่น้องเนาะ ยังมีหลายขั้นตอนอยู่พี่น้อง ของหลังคา มีบันไดเหล็กเนาะ พุ้นพี่น้อง โอ้ โอ้ พุ้นนะ แต่เพิ่นยังบ่ทาสีเนาะ โอ้ อันนี้เป็นชั้นที่ 2 แต่ก็ยังสิใส่เหล็กรอบข้างเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่แล้วเนาะ ต้องเชื่อมต่อรอบข้างมันเนาะ แล้วพี่น้อง ค่อย โอ้ นี่เป็นขึ้นไปพุ้นเนาะ ทางขึ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้บันไดเหล็กตัวนี้เนาะ นี่พี่น้อง นะ ขึ้นมาแต่ชั้นนี้เนาะ นี่เป็นฐานคันไดเนาะ โอ้ ให้เดินเป็นแบบนี้ เพิ่นปลูกไม้ต้นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ต้นอินทผลัมเนาะ ข้างใน นี่อาจจะเป็นดินปั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นก้อนเนาะ เพิ่นไว้หลายพี่น้อง ไอ้ดินปั้นแต่ อันนี้ก็เป็นแผ่นเพดานเพิ่นเนาะ พุ่นนะ เพิ่นปลูกอินทผลัมนะพี่น้อง พุ่น ไปด้านนี้เนาะ โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้มันเป็นแผ่นก่อดินบล็อกเฮาเนาะ อยู่ทางนี้พี่น้อง เพดานอยู่ทางนี้พี่น้อง พุ่นนะ พุ่นนะ เฮ้อ เรียบร้อย เอาละพี่น้อง ส่ำนี้สมมาพาควรเนาะ ได้อำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ ได้อำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องเนยนะพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง